สามดอกจ้ะ
กอแดงครับผม ติดลังแหลครับผม
เหยียบเนาะ
ครับ
บ่เห็นเพิ่นอยู่ใต้ใบตอง
ลังแหลครับผม
ปาด ยาวยาวยาวจ้ะ เอาดอกนี้ก่อน คักแฮงเนาะบ่าวเนาะ
ครับ
อุ้ยหลังแหลเกิดใหม่จ้า เป็นเงาเป็นเงาเลยจ้ะ เปื่อยบ่เอาเนาะ สิได้ปาดเอาเลยเลยเปล่าเว้ย ตัดเอาเลยเนาะ
ครับ
พี่เอาพี่ก่อน จุ่ม จุ่มเนาะ สิได้ตัดเอาเลยนะ เพราะว่าขาเพิ่นนั่น
สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอา เอฟ ซี ทุกท่าน ที่เขามารับชมคลิปเลาะป่ากับสาวนางจ้า มื้อนี้สาวนางก็ได้เดินทางเข้าป่าหาเก็บเห็ดจ้า มามื้อนี้ก็ไต่ตอนกลางคืนเนาะ
แม่นครับผม
ไต่ไปแน่เลยจ้ะก็มาเปิดคลิปตอนเช้าจ้ะของวันที่แปด กันยายนจ้ะสองพันห้าร้อยหกสิบแปดจ้ะเมื่อวานบ่าวเอ็มเพิ่นมาคนเดียวเด้อจ้ะวานนี้สาวนางไปวัดจ้ะ มื้อนี้ก็เดินทางตอนกลางคืนเนาะ
แม่นครับผม
ไต่แบดจ้ะตอนเช้าก็เปิดคลิปให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งจ้ะมาทางไม้ป่าบ้านน้องนี้คือเก่าจ้ะ ตำบลห้วยคาอำเภอบุญทลิกจังหวัดอุบลราชธานีจ้ะ ไปลุ้นไปชมน้ำสาวนางเบิ่งจ้าว่ามื้อนี้สิโศกสิบานบ่เนาะ
แม่นครับผม กอแดงครับผม
มื้อนี้เดินทางจะเดิกแน่เนาะ
แม่นครับผม อีกดอกหนึ่งครับผม
ดอกนึงจ้ะดอกใหญ่เนาะ
ครับ
เห็ดแดงหลังสามจ้ะ
อีกดอกหนึงครับผม สองดอกครับผม
ไม่เต็งเพิ่นเนาะ
ครับ
สองดอก อู้ สีเหลือง
อีกดอกหนึงครับผม
ดอกบ่ทันใหญ่เนาะ
ครับ
ดอกหนึ่งจ้ะหลักๆมื้อนี้ก็สิรอห่มเห็ดกอก่อนเนาะ
แม่นครับผม
เห็ดแดงจ้ะ อีกดอกหนึ่งจ้ะ จุ่มหนึ่งจ้ะ สองดอกจ้ะ ดอกหนึ่งจ้ะ ดอกหนึ่งจ้ะ ดอกนี้งามเนาะ
ครับ
หลังเขียวจ้ะ ผุนดอกหนึ่งเนาะ
ครับ ดอกหนึ่งครับผม ดอกหนึ่งครับผม
สองจูมจ้ะ วันนี้มีแต่ดอกบ่ทันอันนี้เนาะ เมื่อวานนี้งามอยู่เนาะ
ครับ
ออกสีแดง
อีกดอกหนึ่งครับผม
อู้ ขาคือใหญ่ เห็ดหลังเขียวจ้ะ เห็ดหลังเขียวจ้ะ ผุนจุ่มหนึ่ง จุ่มพอดีงามเนาะ
ครับ
จุ่มหนึ่งจ้ะ ดอกหนึ่งจ้ะ คือดีแกงแสบเนาะสำเนียงเนาะ
ครับ
หวานดีจ้ะ ดอกนี้งามจ้าดอกใหญ่ๆเนาะ
ครับ
อยู่กลางโผลนี่เนาะ
ครับ สองจุ่มครับผม บ่ทันออกสีเนาะ
จ้ะ
ลังแลครับผม
อู้ขายาวเนาะ
ครับ
เห็ดแดงก่อ ขายาวเนาะ
ครับ
แดงหนาเนาะ
ครับ
ฝนดอกเนาะ จู เห็ดขาวก็หลายเนาะมื้อนี้เนาะ
แม่นครับผม หมู่หนึ่งครับผม
ปาด เห็ดแดงหนามางามแท้ สิจุ่มเลยเนาะ
ครับ
ฝนเพิ่นตกแล้วก็มาแดดเนาะเห็ดหนาขาวก็ออกจ้ะ เห็ดแดงก็ออก ช่วงนี้ก็สิเป็นเห็ดดอกเนาะ มาหาก็พอได้เก็บอยู่จ้ะ จุ่มแข็งดีขนาดเลยนี่ คล้ายๆเห็ดกอหน่อยเนาะ
ครับ
คือเห็ดกอหน่อยเลยนี่ เนาะ เพราะว่าเพิ่นแข็งขาเพิ่นก็แดง เห็ดแดงกอจ้ะ อู้จุ่มงามอู้ขายาวเนาะ
ครับนี่ดอกนึง แต่แต่เงา
จุ่มบ่ โอ้เห็ดกอหน่อยอีหลีละบ่าว เพราะว่าขาเพิ่นแดงเนาะ เห็ดเผิ่งเด้นี่ แม่นบ่โอ้เห็ดแดง กอหน่อยจ้ะกอน้อย จุ่มหนึ่งเนาะ
เศร้าแหลบ้านนา
สองดอกโอ้ ขาดุด แน่น
ดอกหนึ่งครับผม
แดงกอจ้ะ
ลังเลครับผม
ปาด ยาวยาวยาวจ้ะ เอาดอกนี้ก่อน ขาดแห้งเบาๆเนาะ
ครับ
อุ้ยลังแหล่เกิดใหม่จ้า เป็นเงาเป็นเงาเลยจ้ะ เปื่อยบ่เอาเนาะ สิได้ปาดเอาเลยเลยเปล่าเว้ย ตัดเอาเลยเนาะ
ครับ
พี่เอาพี่ก่อน จุ่ม จุ่มเนาะ สิได้ตัดเอาเลยนะ เพราะว่าขาเพิ่นนั่น
สาวแหล่ครับผม
เกิดใหม่เนาะ
ครับ
โอ้ย สนางขึ้นหอดแต่หวานปุ่น ยังแหลจ้ะ
ดอกหนึ่งครับผม
เห็ดหลังเขียวจ้ะ งามเนาะ
ครับ
บานใหม่จ้ะ ส่วนมากมันนี่ก็สิมีแต่เห็ดดอกจ้ะ
เจ็ดลังแหล่ครับผม
สีจุ่มเนาะ
ครับ ก็แดงครับผม
ดีปนแสบจ้ะ
เจ็ดลังแหล่ครับผม
ดอกบ่ทันใหญ่เนาะ
นี่ดอกหนึ่ง ดอกหนึ่งครับผม
ดอกแดงจ้ะ ดอกบ่ทันใหญ่จ้ะ เห็ดหลังแหล่เนาะ
ครับ
ดอกบ่ทันใหญ่จ้ะ กำลังออก มื้อนี้เดินทางเลิกแน่เด้อจ้ะ แต่แบนเนาะ
ครับ
โอ้ยแม่นเบิดเลยพี่พี่ พกไว้ พี่ ปาดเลยเด้อจ้ะ ดึงบ่ได้ หัวเป็นรุด ดอกผู้ดีแกงเนาะ
ครับ
เอาดอกนี้ก่อน เอามาจุ่มนี้ก่อน ดอกผู้ดีแกงจ้ะเห็ดหลังแหล่จ้ะ สาวแหล่ ดอกเพิ่นบ่ทันใหญ่เนาะ
ครับ
แต่ว่าเห็นก็ต้องเก็บจ้ะเพราะว่ามันพอเก็บได้จ้ะ สนามก็สิเก็บเลยจ้ะดอกได้เก็บบ่ได้ก็จงไว้มื้ออื่นเนาะ
ครับ จงให้เขาเจ้าเก็บเนาะ
จ้ะ ดอกน้อยผู้ดีแกงจ้ะ ใช่แหละ มุมนี้เพิ่นสิดอกบ่ใหญ่ปานใดจ้ะ
กอแดงครับผม สาวแหล่บ้านนา
ตัวนี้ออกสีแล้วเนาะ
ครับ
บานแล้วก็มีจ้ะ ส่วนมากก็สิเป็นดอกน้อยจะหลายเนาะ
แม่นครับผม
บ่ทันใหญ่จ้ะ มื้ออื่นสิพอดีไปจังเนาะ ส่วนมากก็สิเป็นเห็ดดอกเด้อจ้ามื้อนี้
ไอ้ตีนนี่มัน
เหยียบเนาะ
ครับ
บ่เห็นเพิ่นอยู่ใต้ใบตอง ผงเลยผงตัวนี้ออกสีอืมดอกหนึ่ง
น้ำมาน้ำมา
เด้พอเก็บก็เอาบ่เบิดสองดอกสามดอกอุ้ยแฝดสามแฝดสามแฝดสามสามดอกจ้ะ
ก็แดงครับผม
ดอกหนึ่งจ้ะกอแดง
ติดลังไหลครับผม เห็ดผึ้งน้ำอ้อยครับผม
เห็ดปวกผ่านจ้ะหรือว่าเอิ้นเห็ดปวกไฟเนาะ
ครับ
เห็ดปวกไฟกำลังเพาะน้ำเขาจ้ะแต่บ่หลายดอกเด้อจ้ะพุ่นจุ่มอืมเอาได้บ่หมู่บ่ใหญ่เนาะ
ครับ
หมู่น้อยๆเห็ดแดงจ้ะหืมขาเพิ่นหักเห็ดเผิงเลือดจ้ะขาลายเลือดจ้ะ เห็ดองค์นกหน่อยจ้ะ องค์นกใหญ่ก็ออกอยู่เนาะแต่ว่าบ่ได้ถ่าย จุ่มหนึ่งจ้ะ ดอกหนึ่งจ้ะ จุ่มหนึ่ง กับบานหนึ่งบ่ ผุนจุ่มหนึ่งอยู่ลม สองจุ่ม จุ่มหนึ่งจ้ะ บานหนึ่ง บานใหม่อยู่เด้อจ้ะเห็ดองค์นกจ้ะ แกงหวานจ้ะ แกงหอมแกงหวาน ข้างในข้างในข้างในก็มี สองจุ่มจ้ะ
แดงหนาครับผม
โอ้ยสองตุ่มงามเนาะ
ครับ
ก็แดงแกงหวานอู้ยดอกงามแห้งจ้ะ สองดอกจ้ะปวกปวกเจาะ คนละครึ่ง อู้ยมันดอกงามเนาะ
ครับ
ดอกนี้หมูอยู่วะ บ่หมู สองดอกจ้างามๆจ้ะ มีดอกนะ ตามตามตาม อู้ยมาดอกดำ
ดอกดำดีเนาะ
จ้ะ สามดอกจ้ะ โอ้ยงอนหลุดไว้ อืมขาเพิ่นหลุดแมงกัด อืมดอกใหญ่ ทั้งแหล่จ้าออกเป็นบางห่มเนาะ
ครับ
ห่มบ่ออกก็บ่ออกเด้อจ้ะ ตัวนี้เป็นยุม ออกเป็นยุมเป็นก้อน นี่ เต็มหมด
เห็ดถ่านครับผม
เห็ดถ่านก็เกิดหลายเนาะ
ครับ
ถ่านเลือดจ้ะ เห็ดถ่านงามๆจ้ะ หนึ่งจิ้มแจ่ว กระแสบเนาะ
ครับ
เพราะว่าเพิ่นสิออกมันๆจ้ะเห็ดถ่าน สองดอกจ้า มาพอดงเห็ดถ่านจ้ะพี่น้อง <laughs> บ่เอากะเสียจังไดเนาะ
ครับ
คือจังเพิ่นงามอยู่จ้ะ ดอกแข็งๆ โอ้ เต็มแล้ว สองตาเนาะ
เห็นครับผม
มาพอดงเห็ดถ่านจ้ะ เอาแต่จูมมันเนาะ
ครับ
มันตีดอกใหญ่แต่เสียดายจ้ะ มาพอ ดงถ่านจ้ะ คัก ทางหน้าผมก็หลายหลาย อุ้ย มีแต่งามๆ จุ่มใหญ่ๆเต็มสองตาเลยจ้ะมื้อนี้มีแต่เห็ดดอกจ้ะ
ป๊าด เห็ดถ่าน
โอ้ ย คักแฮง เฮ็ดจั่งใดเอาใส่ๆมื้อนี้ บ่ได้เอาผ้ากันฝนนี่โหลดมาเนาะ
ครับ
เอาใส่ กองไว้ก่อนจ้ะ เต็มตา อุ้ยคักแท้คักว่าจ้ะ คักคักคัก ทางหน้าก็ขนาดเนาะ สิได้แก่เสือใส่แล้วจ้ะนี่ สาวนางสิได้แก่เสือใส่เห็ดถ่าน ยุงสิกัดบ่หึ <laughs> ยุงสิกัดบ่ อยากได้เห็ดถ่านนี่ โอ้ย เต็มเลยเต็มเลย เดี๋ยว ขออนุญาตเอาถุงก่อน ปรากฏว่าคือจังเห็นถุง ดอกน้อย หวาน หวานสิดอกหน่อยเนาะ
อืม
อือ คักแท้คักว่า ดูสิ หาจุ่มมัน หาเหลือกเอา เหลือกเอาจุ่มมัน จุ่มหน่อยๆนิ่งๆ นี่ อ้อๆนี่ ตะเอะตะเอะ อืม คักพุด ยาวยาวยาว เต็มสองตาได้ใส่ถุง เฮ็ดทานนี่ก็สิคักขนาด อื้อหือ คักแท้คักว่า ปาดตีนกระมวลได้นี่ กึบกึบ เข้ามาแล้วนี่เนาะ
อืม
โอ้ยจุ่มงามคักจ้ะ เฮ็ดทานเกิดใหม่เด้อจ้ะ สิออก ถุงที่ที่สองเลยเนาะ
ครับ
เห็ดละโงกแดงไข่เดียวเนาะ
ครับ
ลงมาแต่ไสเนาะ จ้ะมาเบิ่งผลงานของเฮามื้อนี้จ้ะมื้อนี้ก็ถือว่าหมานสุดๆจ้ะพี่น้อง สองตาเต็มๆจ้ะตานี่ก็สิเป็นเห็ดขาวดินเห็ดผึ่งจ้ะเห็ดผึ่งรวมๆตานี่ก็สิเป็นเห็ด หลังแหล่เห็ดหน้าแหล่เห็ดกอจ้ะ รวมๆกันจ้ะมื้อนี้ได้สองตาได้ใส่ถุงอีกเห็ดทานกำลังออกเด้อจ้ะ กับเห็ดหลังแหล่เนาะ
แม่นครับผม
จ้าถ้ามาคลิปนี้ก็ฝากอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกับสองรอปลากับสาวนางนี่เด้อจ้า สุดท้ายนี้สาวนางก็ขอขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกกำลังแรงใจจ้ะทุกการติดตามทุกการรับชมที่มอบให้สาวนางจ้าสำหรับคลิปมื้อนี้สาวนางขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะพบกันคลิปหน้าจ้า